นักๆไอ้คนบาปเดี๋ยววิญญาณออกจากหลัง
พอ
ขนมปีศาจเซเว่น
มาหนึ่งสอง
อย่างเหรอยายอย่างเหรอ
ได้ถูกหัว
ถ้าถูกหวยจะคือคนพันคนพัน
ถ้าถูกหวยจะคือคนพันเฮ้ยอันนี้ตังดำหัวยายไปลักตังดำหัวยายเด้อ
ดำหัวยายเสร็จแล้วค่อยหอมเลย
พอแล้ว
ยายทำอะไรยัง
ลูกหลานจะมาดำหัวทายวิดีโอทาแป้งแบบสู่เขา
หาแป้ก่อนมันงามเห็นน้อย
ยายไปไหน
ขายเสื้อ
หาเสื้อกันด้วยก่อน
กว่าบางงามยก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 
อะไร
น้ำขมิ้นส้มป่อยมาคารวะแม่ ตั้งแต่นี้ไปก็ขอให้อยู่ดีมีสุขบ่ดีแม่ก็อภัยให้ทุกอย่าง ตั้งแต่นี้ไปก็ขอให้หิมากาขึ้น อยู่ดีมีสุขไปทางใดก็ขอปะแต่สิ่งดีๆที่บ่ดีก็ขออย่าได้ปะได้พบ ตั้งนี้ไปหนาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวะอภิวาทนาสีนิจจังจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
ขออยู่
อย่าหดเยอะนะยาย
ใจ
ใช่
เย็น
โอ้โห
อยู่ดีมีสุขเนาะ
เพิ่งสระผมเมื่อวานเลย
ไม่เป็นหยังอาศัยนักๆไอ้คนบาปเดี๋ยววิญญาณออกจากหลัง
พอ
ปีศาจอาศัยคนที่สองคนนี้นะปีศาจขนมปีศาจเซเว่น
มาหนึ่งสองสามเย้
ไอ้ยรักตังยายแล้วเนี่ยเอาหายก่อนจากคนที่อายุเยอะที่สุดคือมาวา
ไปมาว่า
มาวาอายุนั่งเลยเข้าเลยเปิดเอาไปเร็วเข้าไปวา
ไป
เอาน้ำมันก่อน
อยู่ดีมีสุขเรียนหนังสือเก่งๆ ผู้กำเป็นลูกคนดีของพ่อของแม่ ไปยิมนาสติกก็ขอได้ทีหนึ่ง ได้เหรียญทอง
โอ้สาธุ
จะไปลึกอียายบอกจะไปลึก
เป็นลึกจะไปเหลือความพ่อความแม่
เออ แม่อู้อย่างก็คือฟังแม่อู้อย่างก็ฟังยาย
ยาย รวยรวยเอารวยรวยเร็วเร็วรวยรวย
เอาขอให้รวยๆ
แม่แม่อู้อย่างก็คือฟังยายว่าอะไร
หยุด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 
แม่ก็อู้อย่างเขาฟังอยู่ดีมีสุขเน้อ
ยาย
เออ
เรียนหนังสือเก่งๆ ขี้หมุ่ยขี้ไข้จะไปมาใกล้มากาย
แม่ว่าอย่างจะไปเถียงนี่จะไปขี้โคตร
ยายยาย
ขี้โคตร
ห้ามขี้ขูดอ่ะ
เออ
มาสองข้างก่อน
มัดคอนี่มัดคอมันนี่
มานี่มาจบ
ปั่นปอนดังๆแน่
ไปอยู่กับพ่อกับแม่
จะได้ยินเทพบุตรเทวดาได้ยินตัวอ่ะ
เงินทองไหลมาเทมาเป็นเงินล้านเงินโกดเน้อ
รวยบอกเลยคนปุ่นคนปุ่นดาย่างอย่างสะดุ้งสะเด็นหมดถามย้ายมวนก็ย้ายมวนเหรอฮะมวนเหรอ
ม่วนก็ขอให้ปะที่สิ่งดีๆสิ่งบ่ดีจะได้ปะได้พบไปทางใดก็ขอให้ปะเงินปะทองปะเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ขอได้สิบล้านสาวล้านเน้อ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านก็ดีเหมือนกันเนาะ
เอา
เปิ้นเอาถั่วไปอยู่เจียงใหม่นะ
เงินไฟ
เอายายรวยอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะอย่าไม่ตันปันปอนยังไม่เสร็จเลยค่ะอย่าเพิ่งตีกันค่ะ
ขอให้รวยรวยรวยเน้อเรียนหนังสือก็ขอให้มีปัญญาปัญญา
รวยๆแล้วก็เลี้ยงนาราตัวนาราจะเกษียณละบรรยากาศละคือลูกหลานเลี้ยงของเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานักละบอกไป